มันยังหาแนวตัวเองไม่ได้เลย
นี่ใครซ้อมอยู่ ไม่มีเหรอ พักใช่ปะ
เหมือนร้องไว้ต่อ
ดาวเอ๋ยดาว
ถ้าสากลก็ต้องเอมถ้าผู้หญิง
โอ้แน่อันนั้นมันแน่นอน
ผู้หญิงใครแบบโหดสุด
ไม่ถนัดเอม
นิสัยหรืออะไร
เสียงดิแบบร้องแบบ ร้อง listen อย่างเงี้ยร้อง
ไม่ไหวไม่ไหว
I have nothing อย่างเงี้ย
ผมว่าก็ยังเป็นเอมอยู่ดี
ถ้าเวอยู่อะ
Nothing ร้องไง
โอ้ยถ้าเวอยู่เวจะหนากว่า แต่ว่าโอ้ย
แต่ภาษา
แต่ภาษาสู้ไม่ได้จริง
ภาษาเอมก็มา
I have nothing nothing
ทีนี้ก็ภาษามา
ใครที่คิดว่าสำเนียงดีมาเจอเอมเลยบอกเลย
พี่ กลางแต่ร้องได้
โหดมาก
I have nothing
ได้ค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายคนไหนที่คิดว่าสำเนียงดีมาเจอพี่ได้เลย
ได้พี่ก็ว่า
จริงๆนะ
เอาเราเปิดกับเพลงนะ
อะไร
โชว์พุงตอนจบ
ย้อยเลยเมื่อกี้